ตรงปก 100%แปลแบบไม่มีdelay กับหูฟังแปลภาษายอดขายอันดับหนึ่งยี่ห้อ Basspro AI Basspro AI สามารถแปลภาษาได้แบบเรียลไทม์ผมสนใจเป็นนักวิเคราะห์ข้อมูล
I am interested in being data analyst.
The position is open if you are interested.
ตำแหน่งเปิดรับอยู่หากท่านสนใจ
Basspro AI มาพร้อมกับแอปแปลภาษา
กาแฟเสิร์ฟร้อนพร้อมน้ำตาลตามที่คุณต้องการ
Basspro AI มีดีไซน์ Open Ear ช่วยให้ได้ยินเสียงข้างนอกขณะฟังเพลง มาพร้อมกับบลูทูธ 5.4 delay น้อยลง ฟังเพลงได้นานสูงถึง 25 ชั่วโมง เราจะมาแกะกล่องกันนะครับ ด้านในจะมีหูฟังตัวเคส สายชาร์จและที่ห้อยคอ การใช้งานก็ง่ายๆ เพียงนำตัวหูฟังออกมา กดเชื่อมต่อบลูทูธมือถือใช้ได้กับทุกอุปกรณ์ เริ่มแปลภาษาได้ง่ายๆ เพียงแค่สแกน QR code ในคู่มือ กดเปิดแอปมือถือ กดใช้ฟังก์ชันแปลภาษา แค่นี้ก็พร้อมใช้งานได้แล้วครับ สามารถกดเปลี่ยนเพลง เพิ่มเสียง ลดเสียงได้เลย ไม่ต้องกดที่มือถือ รองรับการชาร์จสาย Type C รุ่นใหม่ สำหรับใครที่สนใจสั่งซื้อหรือต้องการข้อมูลเพิ่มเติมหูฟังบลูทูธยี่ห้อ Basspro AI ซื้อตอนนี้รับราคาโปรโมชั่นสุดคุ้มเหลือเพียง 499 บาท สั่งวันนี้รับสินค้าได้ 2 วันเก็บปลายทาง เพราะหูฟังที่ดีต้องมี Basspro.